สวัสดีครับท่านผู้ชม เราเปิดอันดับ 5 นักเตะไทยที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมที่พบกับทางเลบานอน สื่อเอเชียตีข่าวใหญ่ธีรศิลป์แดงดา ขึ้นท็อป100ดาวซัลโวโลก ควันหลงหลังเกมที่ไทยเราสามารถเบียดเอาชนะเลบานอนได้2-1 ในศึกคิงส์คัพ 2023 โดยทีมชาติไทยของพวกเราได้ประตูชัยจากธีรศิลป์แดงดาในนาทีที่ 85 ทำให้ไทยเราผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับอิรักได้สำเร็จ เปิดอันดับ 5 แข้งไทยที่มีสถิติการวิ่งมากที่สุดในเกมที่เอาชนะเลบานอนได้2-1 อันดับ 1 นิโคลัส มิเคลสันตลอดทั้งเกมวิ่งอยู่ที่ 10.1 กิโล อันดับ 2 สารัชอยู่เย็น 9.6 กิโล อันดับ 3 สุภโชคสารชาติ 9.1 กิโล อันดับ 4 กฤษดากาแมน 9.0 กิโล และอันดับ 5 บดินทร์พารา 8.8 กิโล ตำนานบทใหม่วงการฟุตบอลไทยกำลังจะเกิดขึ้น สื่อเอเชียเปิดสถิติสุดโหดธีรศิลป์แดงดา หลังจากยิงประตูใส่เลบานอน ติดท็อป100ดาวซัลโวโลกเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ธีรศิลป์แดงดา ยิงประตูพาไทยเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยคิงส์คัพ 2023 ล่าสุดโกสื่อยักษ์ใหญ่เอเชียเปิดสถิติธีรศิลป์ยกให้เป็นตำนานวงการฟุตบอลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ธีรศิลป์แดงดายิงประตู 64 ประตู จากการลงสนาม 125 เกม นับตั้งแต่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2009 ซึ่งธีรศิลป์แดงดากำลังสร้างตำนานบทใหม่ เป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลวงการฟุตบอลไทย โดยตามหลังดาวยิงรุ่นพี่ 2 คนคือปิยพงษ์ผิวอ่อน ที่ยิงไป 70 ประตู และซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองดาวซัลโวตลอดกาลของไทยในขณะนี้ที่ยิงไป 70 ประตู ส่วนในนามสโมสรตลอดการค้าแข้งธีรศิลป์แดงดายิงไปทั้งหมด 231 ประตู จากการลงสนาม 550 เกม หากรวมในนามทีมชาติแล้วธีรศิลป์แดงดาจะยิงประตูไปทั้งสิ้น 295 ประตูตลอดชีวิตการค้าแข้ง และอีก 8 ประตูกับทีมชาติไทย ธีรศิลป์แดงดาจะกลายเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของทีมชาติไทยทันที ทำลายสถิติของดาวยิงรุ่นพี่อย่างซิโก้ที่ทำไว้ 71 ประตูทันที